งานแท้งานดีงาน pre-order งานนำเข้าจากอเมริกา สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ ถ้าคุณคือหนึ่งคนที่กำลังมองหามีดพับดีๆ ไว้คู่กายสักเล่มหนึ่งนะคะทุกคนอยากจะได้สักเล่มหนึ่งที่แบบว่าพกติดกระเป๋าอะค่ะเป็น อี ดี ซี ก็ได้นะคะ โหมดใช้แบบว่าในชีวิตประจำวันนะคะ พกพาง่ายสะดวก แนะนำอีก สาม เล่มนี้นะคะทุกคน สาม แบบ สาม ดีไซน์ สาม สไตล์นะคะ จากงานสวยๆ งานดีๆ จากแบรนด์แบรนด์นี้ค่ะ Coldsteel นะคะ นี่ค่ะ Coldsteel <laughs> นะคะ และนี่คือ สาม แบบ สาม รุ่น สาม ดีไซน์จาก Coldsteel นะคะ เริ่มต้นจากเล่มไหนก่อนดีนะคะ ดีไซน์อีกหนึ่งเล่มนะคะ ที่เป็นที่นิยมแล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะนะคะ นี่เลยค่ะ Tento Tento เล่มนี้นะคะ มีทั้งใบเรียบนะคะ Tento <laughs> ทั้งใบเรียบทั้ง serrate สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ serrate นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ งานจาก Coldsteel นะคะ ก็มีให้ทั้ง serrate ทั้งใบเรียบนะคะ ใบมีดเขานะคะ ความยาวอยู่ที่ สี่ นิ้วนะคะ ความยาวรวมอยู่ที่ เก้าจุดสามเจ็ดห้า นิ้วนะคะ Material นะคะ ที่ใช้ทำใบมีดทำจาก ซี พี เอ็ม เอส สามห้า วี เอ็น นะคะ ก็ปลายตัดอย่างนี้แหละค่ะ Handle เขานะคะ ความยาวของที่จับเขานะคะ Handle ก็คือ ห้าจุดสามเจ็ดห้า นิ้วนะคะ Material ทำจาก จี สิบ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ อยากให้ดูคลิป คือเข้ามือได้แบบว่าพอดีพอดีมากเลยนะคะ เขาทำที่จับมาให้แบบว่าคือมันจับได้พอดีมือค่ะ ส่วนใหญ่ก็ Handle เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำมาที่ ห้า นิ้วเนาะ อันนี้ก็คือ ห้าจุดสามเจ็ดห้า นิ้วนะคะ มีคลิปมาให้ด้วยนะคะทุกคน ล็อกถึง สาม จุดด้วยกันนะคะ คลิปล็อกเขานะคะ เรามาดูรุ่นถัดมานะคะ อีกหนึ่งเล่มนะคะ ก็ในโหมด สาม เล่มนี้นะคะ ก็ Material ใช้ Material เดียวกันหมดเลยนะคะ Material ที่ทำมีดนะคะ ก็คือ ซี พี เอ็ม เอส สามห้า วี เอ็น นะคะ แล้วก็ความยาวของมีดเท่ากันเป๊ะเลยนะคะ คือ สี่ นิ้ว ความยาวรวม เก้าจุดสามเจ็ดห้า นิ้วนะคะ สำหรับเล่มนี้นะคะ ก็คือเป็นดีไซน์นะคะ Clip Point นะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ดีไซน์ Clip Point ก็เนี่ยค่ะ ทรงเขาก็จะปาดเปรียวโฉบเฉี่ยวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดำ จี สิบ เหมือนกันเลยค่ะ Material เหมือนกัน ได้ทั้งคนถนัดซ้ายถนัดขวานะคะ เขาทำหมดตรงนี้มาให้ คือถนัดซ้ายก็ใช้ได้ ถนัดขวาก็ใช้ได้นะคะ จับ ก็เข้ามือแบบดีมากเลยค่ะ เข้ามือได้พอดี จับแบบว่าไม่ไม่ล้นมือนะ คือจับเข้ามือพอดีนะคะ ได้ทั้งถนัดซ้ายถนัดขวา ผู้หญิงก็พกได้นะคะ แบบสบายเลยค่ะ พกแบบชิลๆได้เลยนะคะ กับรุ่นรุ่นนี้สำหรับผู้ชายก็พกได้แบบว่าแน่นอนอยู่แล้วนะคะสวยๆเล่มนี้นะคะ อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนกันนะคะทุกคน เพราะว่าสามเล่มนี้นะคะ อยู่ที่คนชอบดีไซน์ของมีดเลย material ทั้งด้ามทั้งมีดเหมือนกันหมดเลยนะคะทุกคน ถัดมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือรุ่นนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Spear Point ค่ะ Spear Point นะคะ ก็จะดีไซน์ใกล้เคียงกับ Drop Point มากเลยนะคะ ต่างกันนิดเดียวแค่นั้นเองนะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะ Drop Point เขาก็จะโฉบลงไปนะ Spear Point เขาก็จะทรงนี้นะคะ คือต่างกันนิดเดียวเองนะคะทุกคนค่ะด้าม จี สิบ เหมือนกันค่ะ ความยาวของใบมีด สี่ นิ้วเท่ากันนะคะ งานสวยๆนะคะ จากแบรนด์ที่เราคุ้นหูกันดีอยู่แล้วนะคะ Coldsteel นะคะทุกคน แบรนด์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่เป็นแบรนด์ที่คนไทยนะคะ ใช้กันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เรามาดูราคากันนะคะทุกคน สามเล่มนี้นะคะอ่าเริ่มต้นจากตัว Tanto นะคะ Tanto รอบนี้อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ที่มีทั้งใบเรียบทั้ง serrate นะคะสำหรับคนที่ชอบแบบดีไซน์ serrate เนี่ยนะคะเขาก็จะช่วยเวลาแบบเหมือนตัดเชือกตัดเถาวัลย์ตัดอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือแบบตัดได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งใบเรียบแล้วก็ทั้งใบ serrate ได้นะคะ ใครชอบดีไซน์หัวตัดแบบนี้นะคะ ใบเรียบ serrate แบบนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ Tanto ได้เลยนะคะ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาทค่ะสำหรับรอบนี้นะคะ ส่วน Drop Point นะคะ Drop Point ก็คือตัวนี้นะคะทุกคนใบเรียบนะคะทรงโฉบเฉี่ยวอย่างนี้นะคะ รอบนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะคะ นี่นะคะ และเล่มสุดท้ายนะคะก็คือ Spear Point นะคะ Spear Point รุ่นนี้เล่มนี้นะคะ รอบนี้มาที่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ดีไซน์สีดำนะคะ เรียบหรูแต่ดูมีดีไซน์นะคะทุกคน งานสวยๆจาก Coldsteel นะคะ สนใจสามารถที่จะทักทายเข้าพูดคุยกับเราได้ที่ ไลน์ แอด Survivalthailand นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นอกเหนือจากมีดพับแล้วนะคะ Survivalthailand ยังมีอุปกรณ์เดินป่าอีกหลากหลายชนิดมากเลยนะคะ จะมีดเดินป่ารุ่นไหนนะคะ อยากได้รุ่นไหนสามารถที่จะทักทายเข้ามาคุยกับเราได้นะคะ และคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้เราเอารุ่นไหนเข้ามา หรืออยากจะได้รุ่นอะไรทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ